สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะฮะและผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องของผมที่มีชื่อว่าพระนิพพานนะครับผม ก่อนที่จะไปฟัง และ หรือจะทำอะไร ต่อไปนั้นก็ขอให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน กรุณากด ติดตาม หรือกด Subscribe นะครับ กด ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม วันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูด ก็มีชื่อเรื่องว่าการสวดมนต์คืออะไรนะครับผม การสวดมนต์คืออะไรนั้น ท่านผู้ฟังทุกท่านอาจจะเคยสวดแต่ยังไม่เคยรู้ความหมายนะครับในบางคนยังไม่รู้นะครับ การสวดมนต์คือ การ นอบน้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับผม น้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอนที่ทรงตรัสไว้ดีแล้วและระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า การประนมมือกราบไหว้เป็นการนอบน้อมด้วยกายกรรมการเปล่งวาจาสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นวจีกรรมการคิดตามด้วยใจเป็นมโนกรรมการน้อมจิตน้อมใจเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาซาบซึ้งในพระคุณต่างๆและ มีปัญญาเข้าใจในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ด้วยการสวดมนต์หรือสาธยาย นั้น ยังเป็นการเจริญสัมมาทิฏฐิ ในเบื้องต้นอันเป็นทาง เข้าสู่พระนิพพานนั่นเองนะครับผม สำหรับผมนะครับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ